สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้มาแบบเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ <laughs> วันนี้ใส่กระโปรงนะคะนิดหนึ่งนะคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่รายการลูกทุ่งไทยแลนด์ดินแดนแห่งความสุขสนุกสนาน รื่นเริงบันเทิงใจของคนลูกทุ่งอยู่กับวีเจเจนนี่จันทิมันปานสวมพิธากิเกิงหน่อยค่อยฮักตัวแทนความรักระหว่างไทยและลาววีเจสาวสาวสองฟังโคงอเดอคเดอนะคะ วันนี้แบบว่าต้องมาเรียบร้อยนิดนึงสวยนิดนึงเพราะว่าอุ้ยศิลปินที่จะมาพูดคุยกันในรายการวันนี้สวยมากนะคะ สวยและหุ่นดีมาก นะคะ เดี๋ยวติดตามกันกันแล้วกันเนาะว่าจะเป็นใครนั่นเองนะคะ วันนี้เรามาเริ่มต้นที่ความสุขสนุกสนานกันก่อนกันแล้วกันเนาะกับ2เพลงแรกนะคะที่หยิบมาฝากกัน อันนี้ก็จะบอกว่าสวยไม่แพ้ศิลปินที่มาเยี่ยมมาเยือนในรายการของเราเลยนะคะ นั่นก็คือลำไยไหทองคำกับใจสิเพนะคะ รวมถึง บีมศศิธรและแจ็คเดทลายไทยนะคะ ร้องคู่กันร้องด้วยกันเอาไว้กับเพลงนี้ผู้ชายขี้ตู่นะคะ ไม่รู้หรอกว่าจะขี้ตัวขี้ตู้ขนาดใดไปเบิ่งกันเลยค่ะ
เบิ่งคักเบิ่งแหน่แทละคิดจังใดก็ให้บอกมาเบิ่งเคียงเบิ่งหุ่นเบิ่งหน้าหูบ่ว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่บ่บอกหูสึกจังได้บ่ยอมเปิดความในใจคือสิได้เจ้าไข่แดงแม่นผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นผู้ใดมาซ่อมเบิ่งถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นละผู้ใดมาซ่อมเบิ่งสิหักปานใดก็คงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิแพ้แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอละลาย อยากรู้ที่จ้องมา ที่สบตาอยากรู้ว่าคิดยังไง อยากถามให้แน่ใจ ว่ามีใครในหัวใจหรือยัง อยากรักก็ต้องลอง ถ้าแค่จ้องแค่มองอาจผิดหวัง หากคิดจริงจัง ช่วยมากระซิบให้ฟังคิดยังไง แม่นผู้ใดมาแนมเบิงแม่นผู้ใดมาซ่อมเบิงถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแนมเบิงแม่นละผู้ใดมาซ่อมเบิงสิหักปานใดก็คงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิเปแค่อายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอละลาย แค่อายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอละลาย
เคล็ดลับดวงตาคู่สวยของลำไยต้องเกรซซีเคร็ทเท่านั้นค่ะ
แค่อายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแนมมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแนม อีน้องเป็นคน friendly ก็หยอกกับพี่ก็ไม่ได้มีอะไร พี่ก็ทำจริงจังไม่ยั้งหัวใจมาคิดอะไรไปไกลกับน้อง อีน้องเป็นคนขี้เล่นแค่ชวนมาเต้นไม่ได้ให้เป็นเจ้าของแค่สบตาเพียงครั้งก็หวังจะครองอย่างนี้อีน้องต้องเตือนไว้ก่อนพี่จ้าอย่าตู่ จู่ๆพี่ก็มาจับจองมาจับมือถือแขนเหมือนเป็นแฟนน้องมาฟังมองว่าน้องมีใจ พี่จ้าอย่าตู่แค่ดูน้องก็พอรู้ไต ต้องมโนเป็นผีเลยคิดไปไกลอุ้ยตายอุ้ยตายผู้ชายขี้ตู่
ถ้าน้องนั้นมีขี้ใครพี่ขอพลีกายยอมเป็นสบู่ ถ้าน้องขี้มูกเกลอะกลังพี่ยอมให้สั่งขอเป็นทิชชู่ ถ้าน้องขี้บ่นหนักมากเชิญน้องแหกปากเดี๋ยวพี่แหกหู ถ้าน้องขี้วีนขี้เหวี่ยงพี่จะไม่เถียงพี่จะไม่สู้ ขี้ไหนพี่ก็ไม่หวั่นพี่ยังยืนยันว่าพี่เอาอยู่ สอนรักมันปักลูกตายอมไม่ชี้หน้าด่าว่าพี่ขี้ตู้
พี่จ้าอย่าตู่ จู่ๆพี่ก็มาจับจองมาจับมือถือแขนเหมือนเป็นแฟนน้องมาฟังมองว่าน้องมีใจ พี่จ้าอย่าตู่แค่ดูน้องก็พอรู้ไต ต้องมโนเป็นผีเลยคิดไปไกลอุ้ยตายอุ้ยตายผู้ชายขี้ตู่
ถ้าน้องนั้นมีขี้ใครพี่ขอพีกายยอมเป็นสบู่ ถ้าน้องขี้มูกเกลอะกลังพี่ยอมให้สั่งขอเป็นทิชชู่ ถ้าน้องขี้บ่นหนักมากเชิญน้องแหกปากเดี๋ยวพี่แหกหู ถ้าน้องขี้วีนขี้เหวี่ยงพี่จะไม่เถียงพี่จะไม่สู้ ขี้ไหนพี่ก็ไม่หวั่นพี่ยังยืนยันว่าพี่เอาอยู่ สอนรักมันปักลูกตายอมไม่ชี้หน้าด่าว่าพี่ขี้ตู้
พี่จ้าอย่าตู่ จู่ๆพี่ก็มาจับจอง ง มาจับมือเธอแขนเหมือนเป็นแฟนน้องมาฟังมองว่าน้องมีใจ พี่เจออย่าตู่แค่ดูน้องก็พอรู้ไต ต้องมโนเป็นผีเลยคิดไปไกลอุ้ยตายอุ้ยตายผู้ชายขี้ตู่ ต้องมโนเป็นผีเลยคิดไปไกลประเดี๋ยวตีตายผู้ชายขี้ตู่
ผ่านไปใจสิเพแล้วผู้ชายขี้ตู่เจอผู้ชายขี้ตู่แล้วใจสิเพมันสิพังเดบาทนี่เนาะนะแต่จะขี้ตู่ขี้ตั๋วกันบ่อยๆไม่ไหวนะมันจะอยู่กันไม่ยืดไม่ยาว <laughs> นะไม่ต้องให้หมอดูที่ไหนมาดูเลยดูเองรู้เลยจ้านะคะช่วงนี้เบรกก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ามีข่าวของหญิงทิติการมาฝากกันนะคะช่วงนี้นี่แบบว่าต้องบอกเลยว่าเธอแบบ เจอโจทย์หนักมากๆในชีวิตนะคะจะผ่านพ้นไปได้ยังไงติดตามสักครู่เดียวค่ะ